มีเรื่องอีกมากมายนะที่ผมอยากรู้ว่า ทำไมคนเราต้องอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่มันยังไม่เกิดก็ไม่รู้ จะว่าไปผมก็อยากรู้หลายเรื่องเหมือนกัน เรื่องพวกนี้มันห้ามอยาก และเรื่องที่มันยังไม่เกิดเนี่ยยิ่งทำให้ผมอยากรู้ว่า คนแต่ละคนเวลาอยู่กับเราเนี่ย เขาอยากรู้แล้วเขาคิดอะไรกับเรากันแน่ ความจริงนะผมชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเธอคิดอย่างเดียวกับผมหรือเปล่าถ้าเกิดแบบว่าบอกว่าเธอชอบเหมือนผมแบบคิดไปเองอะไรเงี้ยเข้าข้างตัวเองนึกออกปะ เอางี้ดีกว่าช่วยวิเคราะห์หน่อยแล้วกันผู้หญิงแบบผมนะ เป็นยังไง ได้ปะ?